มาทำอะไรคะวันนี้
วันนี้มากินส้มตำน้องรีจ๊อยส์โจ๊ะโจ๊ะ <laughs> วิธีการนั้นแสนง่ายเพียงขับรถมาพหลโยธิน 37/1 แล้วก็เข้าที่จอดรถ ถ้าเกิดจะเสียเงินก็40ถ้าไม่เสียก็ต้องขับเข้ามาหน่อย แล้วก็มาจอดตรงนี้ จอดตรงนี้ เนี่ย
ซึ่งมีจอดอยู่คันเดียว
จอด <laughs> เพราะว่าถ้าเกิดเข้ามาปุ๊บทุกคนก็จะมองนั่นแหละค่ะ แล้วพอเข้าไปถึงปุ๊บก็จะเห็นเต็นท์แบบนี้พร้อมกับคนที่เยอะแยะมากมาย เราก็เดินเข้าไปเลยฝ่าคนเข้าไปเลย ไปเขียนเมนู เขียนเมนูเสร็จปุ๊บไปข้างในไปโต๊ะข้างในก็หาน้องรีจ๊อย ไปเอาบัตรคิว ตรงกลางเลยเสร็จปุ๊บเราก็จะได้บัตรคิวมาแล้วก็ยืนรอนะคะ ปริงแล้วเราก็ได้บัตรคิวมาแล้ว51คือไม่ใช่51นะรอ151 <laughs> คืออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งเพราะฉะนั้นเราจะไปหาอะไรทำหลังจากรอน้องรีจ๊อยเขาตำส้มตำกัน นี่ระหว่างรอตรงข้ามร้านน้องรีจ๊อยเขาก็จะมีแบบ community เล็กๆ ก็คือสำหรับใครที่เบื่อการรอคอยหรือว่า หิวก่อน คอแห้งใดๆ ก็คือจะมือขวามือทางขวามือก่อนค่ะ เป็นร้านไอติมสีเหลืองแบรนด์ไม่โฆษณาค่ะ เพราะว่าสปอนเซอร์ไม่เข้า
ไม่ได้สปอนเซอร์
<laughs> แล้วก็มีไอติมยี่ห้อนี้แสนอร่อย
อันนี้ก็ไอติมเหมือนกัน
คนก็จะมากินเพื่อรอคอยน้องรีจ๊อยกันอย่างอร่อยนะคะ ต่อไปอีกร้านหนึ่งว้าวไข่นกกระทารับคนละครึ่งด้วยนะคะ ถ้ายังใช้สิทธิ์ไม่หมดก็มาใช้ได้ ต่อไปก็เป็นร้านขายน้ำ เพิงเล็กๆสำหรับการนั่งรออย่างมีความสุขของเรา บรรยากาศโดยรอบก็จะแบบวินเทจ <laughs> วินเทจนิดนึง ก็คือย้อนยุคหน่อยๆร้านส้มตำแบบอยู่กรุงเทพแต่ลักษณะเหมือน อยู่ต่างจังหวัดนิดนึงให้ feel อีกแบบนึงเต็นท์สีฟ้าขาวให้บรรยากาศแบบพื้นบ้านแบบว่าเข้าถึงง่าย อันนี้นะคะ ใครจะโทรมาก็ใครโทรมาก็โทรมา <laughs> ใครโทรมาก็มาเอง ไม่รู้โทรมาทำไม โทรมาก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา ก็ต้องมาจองคิวเองอยู่ดีนะคะ ทุกคน เพราะฉะนั้นลองมากินนะคะ มันอร่อยมาก ระหว่างนี้เราก็จะรอกันต่อไป เพราะตอนเราถ่ายมันก็ แต่แดมเย้เราได้นั่งแล้วตอนนี้ สองทุ่มเจ็ดนาทีนะคะ ได้แล้วพร้อมน้ำแข็งอีกถังหนึ่ง และคนอีกมากมาย
จุดรับคิวนะคะ รับคิวตรงนี้ ตอนนี้ก็ได้อาหารแล้วนะคะ เป็นเวลากี่โมงกี่โมง กี่โมงแล้ว สองทุ่ม42
ใช่
รออาหารมาประมาณ
40 นาที
40 นาทีก็ได้ครบแล้วค่ะ
มีการข้ามออเดอร์เล็กน้อยแต่ไม่เป็นไร
อันนี้อะไรนะคะ เมนู
เกาเหลาหอยนางรม
เกาเหลาหอยนางรม
อันนี้ลาบเป็ด
ลาบเป็ด
อันนี้ปีกไก่ย่างสองไม้
ปีกไก่เขาว่าเด็ด
ใช่เขาว่าเด็ด อันนี้คอหมูย่าง
คอหมูย่าง
แล้วก็ ส้มตำกุ้งสดฮะ
ตำกุ้งสดดูกุ้ง
ปลาร้า
กุ้ง ตัวเบลเลอร์ มาไปกินกันค่ะ ดูคอหมูย่าง นี่ตอนนี้เรากินเสร็จกันแล้วนะคะ
ใช่ ตอนนี้ก็สามทุ่มเท่าไหร่
3 ทุ่ม รอตั้งนานแต่กินแป๊บเดียว
สามทุ่มครึ่ง สามทุ่มสิบห้า สามทุ่มสิบห้าคนก็ไม่ค่อยมีแล้วรอบๆโต๊ะก็ว่างโต๊ะว่าง
ดูคนรู้แล้ววิธีมาก็คือควรจะมา
นะ สามทุ่ม
ช่วงประมาณ 2-3 ทุ่มก็คือไม่มีคิวต้องรอเหมือนเมื่อตอนหัวค่ำเลย ไม่มีคิวเลยนะคะ
โล่งที่จอดรถ
อันนี้คือทริคในการมากินร้านรีจอย
หรืออีกทริคนึง
มาประมาณ 3 ทุ่ม
หรืออีกทริคนึงก็คือแมน อีกทริคนึงคือสั่ง LINE MAN foodpanda ใดๆก็ตามที่มันมีน้องรีจอยอยู่ในนั้นอะอันนั้นอะก็คือจะไว
ใช่ใช่สั่งไลน์แมน
แล้วก็เราก็นอนรออยู่ที่บ้านเลย เพราะว่าคิวก็คือคิวเขาจะสลับกันกับเดลิเวอรี่กับหน้าร้านสลับกันไปสลับกันมาอย่างเงี้ยมันก็จะแบบถั่วๆกันไป ประมาณนี้ค่ะ
แล้ววันนี้กิน
<laughs> วันนี้กิน เราอ่ะเคย
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
เราแซ่บแบบเผ็ดมากแบบพริกเยอะมากจริงแต่คือแบบว่ามันแซ่บอ่ะมันพูดไม่ถูกอ่ะแต่มันก็เผ็ดนะทุกคนคือเผ็ดมากใครกินเผ็ดไม่ได้ก็ยอมแพ้ไปเลย
เกาเหลาหอยนางรมคือ
เกาเหลาหอยนางรมคือเผ็ดสุดเออแล้วแบบโรยกระเทียมเจียว
เผ็ดสุด ดีสุด แต่ก็อร่อยสุด
อยู่ด้านบนอ่ะเราหอยแบบหอยนางแบบโอเคอ่ะแบบว่าไม่ได้แบบค้างคืนหรืออะไรเงี้ยมันถือว่าโอเคแล้วส้มตำกุ้งสดก็กุ้งถือว่าตัวใหญ่แล้วก็โอเคมีคุณภาพ ประมาณนี้ ไก่ย่างก็โอเคถ้าเกิดร้อนหน่อยก็คงจะดี
ใช่แต่รสชาติกำลังดี
ส่วนคอหมูก็แบบโอเคติดหวานนิดนึงแต่ก็แล้วแต่คนชอบอะไรอย่างนี้
อืม
ลาบเป็ดก็อร่อยปกติดี
แต่ว่ามันไปนิดนึง
นี่เราก็เดินมาที่จอดรถถึงแล้ว
จอดรถ
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
วันนี้ก็พอกันเท่านี้
สวัสดีฮะ
ค่ะ
Bye.
บาย
Bye. See ya.